วันนี้ผมเนี่ยนะที่ผมถูกกล่าวหานะครับผมก็เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมตามขั้นตอนปกตินะครับนะก็เกิดจากการที่ลูกน้องผมนะครับนะไปกล่าวหาผมเองก็ไม่เป็นไรนะก็ว่ากันไปนะ ทีนี้ ตั้งแต่วันแรกแล้วนะครับผมก็ให้การปฏิเสธนะครับต่อข้อกล่าวหาว่าผมไม่เคยเอาทองของใครนะแล้วก็สั่งให้เอาไปให้ใครอันนี้ประเด็นแรกก่อนนะครับนะเมื่อผมถูกกล่าวหาว่าผมเนี่ยเป็นคนสั่งให้ ผู้ที่เขากล่าวหาผมเอาทองไปให้ กรรมการปปชท่านนั้นนะครับนะผมก็เข้ามาต่อสู้คดีตามกระบวนการนะแต่ว่าวันนี้ที่ผมมาแจ้งข้อมูลเพิ่มเติมต่อคณะพนักงานสอบสวนนะครับ ก็คือว่า ผมมีประเด็นหลังจากที่ผมไปดูข้อมูลแล้วนะครับผมก็รวบรวมพยานฐานดูแล้วว่าการสอบสวน รวบรวมพยานฐานนะครับนะรวมถึงการ สืบสวนต่างๆนะฮะ นะอาจจะไม่เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมไม่เป็นไปตามกฎหมายธรรมนูญประเด็นไหน ประเด็นก็คือว่านะครับนะวันนี้ผมจึงทำประเด็นมา ห้าหก ประเด็นนะครับนะเพื่อจะส่งให้กับพนักงานสอบสวนแต่ประเด็นผมสรุปตัวย่ออย่างนี้แล้วกันนะฮะว่า วันนี้นะผมถูกกล่าวหาแล้วนะครับแต่ว่า คนที่กล่าวหาผมเนี่ยอย่าลืมนะครับว่าคนที่กล่าวหาผมเนี่ยนะเขาเป็นผู้ ที่นำทองไปให้ นะครับเขาก็รับสารภาพอยู่ในตัวอยู่แล้วนะแม้ว่าจะการเป็นพยานหรืออะไรแล้วแต่นะครับเป็นวิธีการแต่ประเด็นสำคัญคือวันนี้ ผมก็ตั้งประเด็นว่านะตั้งข้อสังเกตว่า ทำไมพนักงานสอบสวนถึงไม่แจ้งข้อกล่าวหาเขาก่อน แล้วทำไมถึงไม่แจ้งข้อกล่าวหาผมเลยนะครับนะทั้งที่เขาเเป็น ตัวการถ้าถ้าผมผิดจริงผมก็เป็นแค่ผู้ใช้นะแต่เขาเป็นตัวการ และอย่าลืมนะครับว่า ตัวเขาเองเนี่ยเขาก็เป็นผู้ต้องหาอยู่ใน เขาก็เป็นไม่ใช่ผู้ต้องหาเขาก็เป็นผู้ที่ถูกกล่าวหาอยู่ในปปชนะครับ เหมือนกัน นะครับนะแล้วก็ต้องเรียนตรงๆว่า ถ้าพูดถึงความสัมพันธ์กับมินนี่นะครับต่างๆเนี่ยนะเขาเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นแถวแรก เป็นผู้ที่ใกล้ชิดนะครับแล้วก็ ถามว่าที่ผมเดือดร้อนทุกวันนี้นะก็เพราะว่าลูกน้องไปยุ่งเกี่ยวกับมินนี่ ไปโอนเงินยืมเงินกันอะไรต่างๆผมก็ไม่ทราบนะครับนะจนกระทั่งสุดท้ายศาลอาญาเขายกฟ้องไปนะว่าเป็นการยืมเงินก็เป็นสิ่งที่บอกบอกว่าลูกน้องไปยืมเงินกันไปโอนไปโอนมากันแล้วไปมีความสัมพันธ์กับมินนี่อะไรต่างๆนะจนกระทั่งเดือดร้อนมาถึงผม นะแต่ว่าประเด็นสำคัญคืออะไรครับ วันนี้เป็นเรื่องตลกที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติกระทำกับผม ท่านเชื่อไหมครับว่านะ ลูกน้องผมนะครับ ที่ไปมีความสัมพันธ์กับมินนี่ นะครับต่างๆเนี่ยที่เป็นจุดเริ่มต้นมาถึงผมเนี่ย วันนี้ท่านเชื่อไหมครับแค่ถูกให้ออกจากราชการ ไม่มีใครถูกไล่ออกเลย แต่ผมเนี่ยเป็นแถวสามแถวสี่ ผมเนี่ยถูกไล่ออกไปแล้ว ท่านเห็นไหมครับกระบวนการที่ดำเนินการกับผมมันเร็วมากเลย นะครับนะผมจึงตั้งข้อสังเกตว่าเอ่อ ผม วันนี้ผมไม่ได้รับความยุติธรรม นะครับนะแล้วก็ ในคดีนี้ก็เหมือนกันนะครับนะเอ่อเห็นไหมครับผมก็ตั้งข้อสังเกตให้พนักงานสอบสวนว่าทำไมไม่แจ้งข้อกล่าวหาตัวผู้กล่าวหาทำไมไม่แจ้งผมเลยนะแล้วคดีนี้เมื่อผมไปย้อนดูนะครับเห็นได้ว่ามีการตั้งคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนตั้งแต่วันที่แปด นะวันที่แปดธันวาคม นะแล้วก็ผู้กล่าวหามากล่าวหายี่สิบสามธันวาคม ถ้าเราคิดในหลักปุถุชนธรรมดาเนี่ยนะครับนะเออ คือมันต้องมาแจ้งก่อน นะเหมือนผมทำคดีเอ่อแอมไซยาไนด์นะผู้เสียหายต้องมาแจ้งก่อน พอแจ้งวันที่หนึ่งเรารู้รายละเอียดนะ เราก็ต้อง ตั้งคณะพนักงานสืบสวนสอบสวน แต่อันนี้ ตั้งล่วงหน้าไว้เลยแล้วก็มาแจ้งยี่สิบสามผมก็ตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะเรื่องนี้มีการวางแผนไว้ก่อนหรือเปล่า นะครับนะแล้วผมก็ต้องเรียกว่า คือความจริงแล้วตัวผู้กล่าวหาเนี่ยนะเขาถูกดำเนินคดีกับผมนะที่ผ่านมาก็เขาไม่ได้ ติดต่อผมมาปีกว่าแล้วนะแต่ผมก็ทราบรายละเอียดว่าเขาเนี่ยมีสาเหตุโกรธเคืองผมมากนะตั้งแต่เรื่อง คุณพ่อเขาอะไรต่างๆนะครับนะที่คุณพ่อเขา ตำหนิต่อว่าติเตียนแล้วเขาก็ไม่พอใจผม ในเรื่องโกรธเคืองผมอย่างรุนแรงนะมีการโทรมา ต่อว่าผมอะไรต่างๆนะผ่านลูกน้องผมนะครับนะว่าผมไปไลฟ์สดนะไอ้เรื่องความสัมพันธ์กับมินนี่อะไรต่างๆทำให้ กระทบต่อครอบครัวเขา นะซึ่งผมก็ต้องเรียนตรงๆว่า คำให้การของเขาเนี่ยเขาก็ให้การอยู่แล้วนะครับผมก็ ต้องพูดความจริงให้สังคมฟังแค่นั้นเองนะประเด็นนี้ทำให้เขาโกรธเคืองผมมาก นะอ่าผมก็เชื่อว่าอันนี้เป็นสาเหตุหนึ่งนะครับนะสอง เอ่อผมก็เชื่อว่าน้องๆทุกคนเนี่ยนะครับนะที่ถูกออกราชการไปแล้วก็อยากกลับรับราชการหมด นะอ่านะครับเพราะถูกออกไปสองปีกว่ารวมถึงผมด้วย นะครับผมเนี่ยนะไม่รู้อีโหน่อีเหน่ลูกน้องไปทำกันเองอ้าวโดนไปถึงผมด้วยอ้าวไม่เป็นไรเราก็ต่อสู้คดีไปแต่ในเมื่อเกิดกับตาลปัตรแบบนี้ก็ไม่เป็นไรนะเราก็ต้องแสดงความสุดใจไปนะครับเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนะฮะอันไหนเป็นความจริงก็เป็นความจริงอันไหนไม่ใช่ก็คือไม่ใช่นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้อย่าลืมนะครับว่าตัวผู้กล่าวหาเองเนี่ยนะครับเขาก็เป็นหนึ่งในผู้ถูกกล่าวหาเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นคดีของเขาก็อยู่ที่ปปชเหมือนกัน นะครับนะเพราะฉะนั้น วันนี้เหตุการณ์เนี่ยเ, เรื่องทองเนี่ยนะครับนะตั้งแต่ปีหกเจ็ดแล้ว ทำไมเพิ่งมา กล่าวหาตอนนี้ นะผมก็ตั้งสองตั้งสังเกตว่า น้องๆเหล่านี้ไปหลงผิดอะไรหรือเปล่านะครับไปเชื่อคำใครก็หรือเปล่า นะว่าจะให้กลับรับราชการหรือเปล่า นะครับนะผมก็ต้องเรียกว่า วันนี้ก็ต้องฝากบอกน้องๆเหล่านี้ว่านะผมเนี่ยไม่ได้โกรธเคืองนะ แต่ว่าถ้าน้องๆเหล่านี้ไปหลงทางไปเชื่อใครเขาโดยที่ไม่ตั้งโดยที่ไม่ตั้งอยู่บนหลักกฎหมาย ระวังจะถูกหลอกนะครับนะอ่าส่วนจะไปแฉอะไรผมได้ตามสบายนะผมก็สู้ตามกระบวนการ นะครับนะแต่วันนี้ เราก็เข้าใจว่าเป็นลูกน้องเราเองนะครับนะแล้วไปทำแบบนี้ทั้งที่ก็อุ้มชูดูแลเลี้ยงดูกันมานะครับนะแล้วก็ช่วยเหลือกันมาตลอดนะครับนะแต่ว่าพอไปทำแบบนี้ถามว่าเราเสียใจไหมก็เสียใจนะแต่ว่าก็ไม่ตำหนิเพราะเข้าใจทุกว่าทุกคนต้องเอาตัวรอดนะครับนะแต่ว่าการเอาตัวรอดเนี่ยมันไม่ควรจะทำแบบนี้นะครับเพราะว่า วันนี้ถามว่า น้องๆเหล่านี้มั่นใจหรือว่าเราจะได้กลับรับราชการโดยการทำแบบนี้ แล้วมั่นใจหรือว่าจะไม่ถูกทิ้งระหว่างทาง แล้วมั่นใจหรือว่าจะไม่ถูกใครใช้เป็นเครื่องมือ นะครับนะเพราะฉะนั้น วันนี้ก็ต้องกราบเรียนว่าผมก็ต้องสู้ด้วยความบริสุทธิ์ นะครับนะก็ไม่มีประเด็นอื่นนะครับวันนี้ก็มาเอาข้อมูลมาให้กับพนักงานสอบสวนว่า หากพนักงานสอบสวน นะไม่มีการดำเนินการ แจ้งข้อกล่าวหากับผู้กล่าวหากับผู้กล่าวหาผมนะครับนะก็น่าจะเป็นการกระทำที่อาจจะไม่ ชอบด้วยกฎหมายหรือเปล่านะครับผมก็ตั้งประเด็นไว้อย่างนี้นะฮะวันนี้ก็จึงเอาข้อมูลมาให้นะครับนะส่วนวันนี้ก็ทราบแล้วว่า มีทนายท่านเอกวิทย์มาแจ้งความที่กองปราบอยู่ตึกข้างๆกันนะครับก็อันนี้ผมก็ไม่ทราบประเด็นนะฮะครับนะของผมก็มีแค่นี้ในวันนี้นะครับ
พี่โจ๊กครับในตัวทองสองร้อยสี่สิบหกบาทเนี่ยพี่พี่โจ๊กรู้ก่อนหน้านี้ไหมครับก่อนที่เขาจะไปส่งมอบกันอย่างเงี้ยครับ
ผมไม่รู้เรื่องจริงนะเรื่องนี้ผมต้องเรียนตรงว่า ผมไม่ทราบเลยนะครับแล้วก็ที่ผ่านมาก็ช่วยเหลือน้องๆก็ต่อสู้คดีมาตลอดนะครับก็ปีกว่าก็สองปีละนะครับก็ ค่าทนายอะไรก็จัดการให้หมดนะครับโดยที่ไม่ให้ใครต้องมาจ่ายแม้แต่บาทเดียวนะครับนะแต่ว่าก็ไม่ทราบว่า ไปหลงเชื่อคำใครนะครับนะเพราะว่า ผมก็ตั้งข้อสังเกตว่าวันนี้ในการกระทำแบบนี้มันจะต้องมีอะไรสักอย่างที่เป็นเงื่อนไขซึ่งสังคมก็คงจะรับรู้นะครับนะเพราะนั้นอะไรต่างๆวันนี้นะครับมันก็เป็นเรื่องที่ ก็ยอมรับว่ามันเกิดขึ้นได้นะครับนะเพราะทุกคนก็อยากกลับรับราชการนะครับก็ยังงงอยู่มันผมก็ต้องเรียนตรงว่าเดี๋ยวความจริงมันจะออกมาเองมันก็จะเหมือนเรื่องอะไรครับเรื่องที่ภรรยาผมไปลักทอง นะครับอ่าสุดท้ายพนักงานสอบสวนก็สั่งไม่ฟ้องอัยการก็สั่งไม่ฟ้องนะเรื่องข้อสอบจุฬานะครับอ่าเห็นไหมครับอ่าสุดท้ายก็ออกมาเป็นคนละเรื่องกันนะครับมันก็จะเหมือนเรื่องเดิมนะครับเพราะวันนี้ผมก็ทราบว่าขบวนการเหล่านี้นะครับเห็นว่าคดีผมยุติไปชั้นแล้วนะในเรื่องของมินนี่นะครับอ่านะยุติในในเบื้องต้นนะอ่าก็อาจจะเอาคดีใหม่มานะก็เมนหลักอันเดียวคือเพื่อไม่อยากให้ผมได้กลับรับราชการนะไม่มีอะไรหรอกนะครับนะจริงๆแล้วเอ่อไอ้อย่างเงี้ยก็ถือว่าทำมันเกินไปนะครับนะ
หลายฝ่ายมองว่าลูกน้องคนสนิทพี่โจ๊กพลิกบทมาล้มพี่โจ๊กเองมีความกังวลไหมครับตรงนี้
คือไม่ได้มีความกังวลอะไรแต่แค่เสียใจว่าเอ๊ะทำไมไปทำแบบนี้เพราะเราก็เลี้ยงดูเข้ามาคือในวงการตำรวจเขาทราบว่าผมเนี่ยเป็นคนดูแลลูกน้องดีนะครับแล้วก็สนับสนุนเข้ามาจนเติบใหญ่นะแต่งตั้งต่างๆเข้ามานะอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ทุ่มเทให้เยอะนะครับนะเพราะนั้นก็ไม่ทราบว่าทำไมไปทำแบบนี้นะครับนะแล้วลูกน้องหลายๆคนก็ผิดหวังนะครับเอ๊ะว่าทำไมอยู่ไปทำแบบนี้แต่เราเข้าใจได้ว่าการทำแบบนี้ก็ทุกคนก็ต้องเอาเอาตัวรอดในเวลานี้นะครับนะ
พี่โจ๊กมีข้อสงสัยไหมครับว่าทำไมเขาถึงต้องหันมา อยู่มาโจมตีพี่แทน
ก็ผมก็ตั้งข้อสังเกตไว้นะแต่ว่าไม่ไม่ได้ไปเชื่อทั้งหมดนะว่าก็มีประเด็นเดียวนะครับก็คืออยากการกลับรับราชการ น่าเป็นเงื่อนไขเพราะไม่มีเงื่อนไขอื่นน่ะเพราะมันมันตั้งปีกว่าแล้วอ่ะนะครับสองปีนะเออนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนก็อยากกลับรับราชการตำรวจอ่ะผมเข้าใจได้นะครับนะ
อีกเรื่องหนึ่งที่สน.บุพารามครับมีพยานปากสำคัญตอนนี้ที่เป็นผู้ต้องหาในคดี
บุบุพารามผมแค่ทราบเมื่อเช้านะจากทนายของ ของของท่านนะครับว่า มีการเอา ตัว ผู้ถูกหายคนไปแจ้งแต่ว่ารายละเอียดผมไม่ทราบต้องต้องต้องสอบถามทนายท่านอีกทีนึงตอนนี้ทราบว่าอยู่ที่บุพารามนะเออนะ โอเคครับนะโอเคไหม
ผมขอเพิ่มเติมนิดได้ไหมครับนะครับว่าฝากสื่อมวลชนด้วยนะครับว่าข่าวเกี่ยวกับเรื่องทองนะครับตอนนี้เรายังไม่ได้มีการพิสูจน์นะครับเพราะฉะนั้นจะมีอยู่จริงไม่มีอยู่จริงยังไม่ทราบถูกไหมครับเป็นแค่การคำกล่าวหาของผู้กล่าวหา
อ่าเพิ่มเติม
นะครับส่วนของจะมีเหตุการณ์ข้อจริงเป็นแบบไหนเนี่ยขอให้เป็นเรื่องของกระบวนการยุติธรรมนะครับอย่าเพิ่งรีบสรุปนะครับว่าทองตรงนั้นมันมีหรือไม่มีแบบไหนนะครับเพราะฉะนั้นขอให้ตรวจสอบข่าวด้วยนะครับ